Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็อยู่กับช่วงพันเล่นแท็กค่ะ EP ที่สามแล้วนะคะก็วันนี้จะมารับคำท้าสามแท็กหรือสองแท็กนะคะยังไม่แน่ใจนะถ้าคลิปยาวก็จะสองแท็กแต่ถ้าคลิปยังไม่ยาวมากก็สามแท็กนะคะโอเคตามนี้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากแท็กแรกที่เราได้เลือกมากันเลยนะคะจากน้อง ดีนะคะชื่อดีหรือเปล่าท้าเป็นแบรนด์ Squishy Tag นะคะนี่ นี่นะชื่อดีนะคะนี่เลยแบรนด์ Squishy Tag มีคำถามทั้งหมดสิบข้อนะคะ ซี อาร์ Jasmine นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มข้อแรกกันเลือกสกูชี่ในแบรนด์ที่ชอบมาห้าชิ้น
สำหรับแบรนด์ที่เราชอบตอนนี้ก็จะเป็นแบรนด์ชวานะคะ คือเขาดีอะของเขาดีนะ คือมันน่ารักแล้วมัน slow แล้วมันใหม่ๆทั้งนั้นเลย โอเค ชิ้นแรกที่เราเลือกมานะคะ จะเป็นอันนี้เค้ก rainbow นะคะจัมโบ้นะ อันนี้เป็นแบบจัมโบ้นะคะ slow มากนะ ชิ้นที่สองนะคะ ที่เลือกมาจะเป็นแตงโมนะคะ watermelon อันนี้เป็นชวากับปะปะพานะคะ คือ slow มากอะ ชิ้นที่สามนะคะ จะเป็นนี่ไอศครีมปลาไทยากินะคะ อันนี้ก็ slow มากๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นของชวานะคะ ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นนี่เป็นไอศครีม soft serve นะคะ อันนี้ก็ชอบมาก oh my god ดูความ slow นะคะ แพ็กเกจสีสันสดใสสุดๆ ชิ้นสุดท้ายที่เลือกมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้ เป็นน้องหมาฟลัฟฟี่นะคะ ของร้านชวาทำกับ Only Sweet นะคะ นี่เลย น่ารักมากอะแบรนด์เขาดีจริงนะอันนี้ slow มาก
ข้อที่สองนะคะเขาบอกว่าสกูชี่ชิ้นไหนที่ slow ที่สุดในห้าชิ้นนะคะเราเลือกมาแล้วนะคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะคะเป็นไอศครีม soft serve นี่แหละคือมัน slow มากนะคะเนื้อนุ่มมากคือดูดิ แล้วมันแบบ ไม่ขึ้นเลยอะ slow กว่าแตงโมนะเราไปเทียบมานะคะนี่ slow มากค่ะชิ้นนี้สกูชี่ที่แพงที่สุดในห้าชิ้นนี้นะคะก็ได้เลือกมาสองชิ้นนี้นะคะราคาเท่ากันนะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะนี่เป็นเค้ก
สาม
กับปลาไทยากินะคะนี่เลย
ข้อที่สี่นะคะสกูชี่ที่ถูกที่สุดในห้าชิ้นนะก็ได้เลือกมาเป็น แตงโมนะคะ อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ เอฟ ซี ให้มานะ แต่ที่เราซื้อเองก็ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ประมาณนี้นะข้อที่ห้านะคะสกูชี่ที่ได้มาฟรีในห้าชิ้นนี่เลย ชิ้นนี้นะคะ เพราะว่าน้องอีฟให้มานะ ได้มาฟรีนะคะ มีอยู่ชิ้นเดียวอะ ที่เลือกมานะ ที่ได้มาฟรี
ข้อที่หกนะคะสกูชี่ที่ได้มาล่าสุดในห้าชิ้นนะคะก็จะเป็นตาดา อันนี้นะเพิ่งได้มานะคะที่ไปซื้อมาที่ร้าน Fairy Tail นะ สโลโพดโพดอะแก ข้อที่เจ็ดนะคะ สกูชี่ที่เล็กที่สุดในห้าชิ้น เอิ่มคือไม่รู้ชิ้นไหนเลย คือมันเท่าๆกันหมดเลย แต่ที่เราคิดนะ น่าจะเป็นแตงโมนะคะ เพราะว่าจากความบางและความสั้นของมันนะ แต่มันก็ถือว่าไม่ได้เป็นสกูชี่ที่เล็กนะ ปานกลางอะแต่ถ้าในนี้ก็น่าจะเล็กที่สุดนะคะนี่ นี่นะ ข้อที่เก้านะคะ สกูชี่ตำหนิโหดที่สุดในห้าชิ้น ซึ่งห้าชิ้นนี้แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ เราก็เอาชิ้นนี้ละกันเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้อะว่ามันมีตำหนิเยอะหรือเปล่า แต่ว่าได้มานานสุดก็น่าจะมีตำหนิมากสุดนะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยมีนะคะชิ้นนี้
ที่สิบนะคะข้อสุดท้ายสกุชี่ที่หวงที่สุดนะในห้าชิ้นนะคะ ก็เลือกมา นี่ คือไม่ค่อยได้บีบเลยนะชิ้นนี้เพราะว่ามันน่ารักเกินอะแล้วมันดูบอบบางมากอะเลยไม่ค่อยกล้าบีบนะดีคือแบบกลัวคอมันขาดมากเลยอะเลยจะบีบชิ้นอื่นซะมากกว่านะคะ
แท็กต่อมานะคะ รับคำท้าจากน้อง ชื่อน้องอะไรเอ่ย หมิง หมิงคุงหรือเปล่า ไม่รู้นะคะนี่ ชื่อ ชื่อไลน์นะคะ ตามนี้เลยนะ รับคำท้าเป็นชื่อแท็กว่า M Squishy Tag นะคะ นี่เลยน้องเขาท้ามาเนาะ นี่ ก็ ซี อาร์ น่าจะน้องเขาเองเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกัน มีทั้งหมดห้าข้อ เขาบอกว่า ให้เอาสกูชี่สีชมพูมาสามชิ้นนะคะ เราก็ได้เลือกมาแล้ว ชิ้นแรกเลยจะเป็นอันนี้ ลูกพีชนะคะ
โอเค
ก็นี่นะคะ เป็นลูกพีช อันนี้เป็นรุ่นถุงสีชมพูนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ ที่เลือกมาจะเป็นลูกพีชจัมโบ้รุ่นใหม่นะ ของ iBloom โห สโลมาก คือแม่นางสุดยอดจริงๆนะคะ ชิ้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ มิลลี่เวลนะคะ เป็นแบบมินินะ สีชมพู น่ารักฟรุ้งฟริ้งมากค่ะ ที่สองนะคะ สกูชี่ของอีริกสามชิ้น ซึ่งเรา ไปดูในคอลเลกชันมาแล้วนะ เราไม่มีสกูชี่ของอีริกเลยนะคะ มีอยู่ชิ้นเดียว ก็เลยขอเอามาชิ้นเดียวแล้วกันเนาะ นี่ เป็นซิกแพคนะคะ คืออย่างอื่นก็แบบปล่อยไปหมดแล้วขาไก่อะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยไปหมดแล้วใช่ไหม นี่นะคะ จะเป็น เอ่อ อีริกนะคะนี่ น่ารักมากเลยนะ
ที่สามนะคะสกุชี่ของ iBloom สามชิ้น ก็ชิ้นแรกจะเป็นอันนี้นะคะ Tanker Jane นะ slow มาก เป็นของ iBloom นะคะชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นอันนี้มินิทองคำนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นใช่ไหมเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงคลิปแกะพัสดุนะคะ เอามารับคำท้าก่อนนะ คือ slow มากอะ่ะ ไม่ค่อยกล้าบีบเลยแพ็กเกจมันสวยเกินนะนี่ ชิ้นที่สามนะคะ จะเป็นอันนี้ อันนี้ก็หลายๆคนยังไม่เคยเห็นเพราะว่าเราก็เพิ่งได้มาใหม่วันนี้นะคะ ยังไม่ได้ลงคลิปเลย เป็น English Bread นะคะ เป็นของ iBloom เป็นสีชมพูด้วยฟุ้งฟิ้งมากอะ slow มาก
ที่สี่นะคะสกุชชี่ของชวาสามชิ้น
ชอบชอบ
ชิ้นแรกนะคะจะเป็นอันนี้ชิบูย่าโพสนะ slow มาก นี่ ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นอันนี้แหละ เค้กนะคะ เค้กสายรุ้ง ของชวาเหมือนกันนะ ชิ้นที่สามนะคะ ก็เอาที่บนเตียงนะคะ เป็นฟลัฟฟี่นะ อันนี้ของชวากับโอลลี่สวีทนะคะ สโลโพด
ห้าข้อสุดท้ายนะคะสกุชชี่ที่มีสีฟ้านะคะห้าชิ้น ชิ้นแรกเลยจะเป็นอันนี้นะ เค้กปอนของ อาร์ ดี บี นะคะนี่ โอ้ my god slow มาก ชิ้นนี้ slow สุดจริงๆนะคะ จริงๆเลยนะ โอเค ชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นน้องฟานของ Cutie Creative นะคะ นี่สีฟ้าอยู่ด้านบนนะตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบมาก slow ด้วย ชิ้นที่ สามนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ยูนิคอร์นหน้านะคะของ Toy Box Shop นะ สีฟ้ามีหลายสีฟ้ามาก นี่สีฟ้าแรกนะคะ แล้วก็ เออ มันก็มีอันเดียวนี่หว่า <laughs> นั่นแหละสีฟ้านะคะ ถือว่ามีแล้วกัน slow มากอะ
ที่สี่นะคะ ได้เลือกมาเป็นอันนี้ เพนกวินนะคะ ของเลยเลยนะ สีฟ้านะคะนี่ สโลมากเลย นะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ห้านะคะ เลือกมาเป็นอันนี้ ไอติมพูนิมารุนะคะ สีฟ้านี่แหละ เป็นออกเขียวๆมินนะคะ แต่มันก็มีสีฟ้านะนี่นี่ สโลด้วยอ่ะ หอมกลิ่นมินมาก โอเคค่ะ มาถึงแท็กสุดท้ายกันแล้วนะคะ รับคำท้ามาจากเนย เม็ดเบานะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็รับเป็น I like Squishy Love Tag นะคะ มีสิบข้อ ใช่ มีสิบข้อค่ะ ซี อาร์ ก็น่าจะน้องเขานะ เพราะเขาไม่ได้บอกมานะคะ ในแชทนะ นี่ ชื่อไลน์นะคะ แล้วก็คำท้านะ มีสิบข้อเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูข้อแรกกันเลยค่ะ
ข้อหนึ่งนะคะเลือกสกุชชี่มาห้าชิ้นก่อนนะเขาให้เลือกมานะคะ ชิ้นแรกของเราจะเป็นอันนี้ขอไม่บีบนะ เดี๋ยวไปบีบอีกทีนะคะ ชิ้นที่สองของเราจะเป็นอันนี้โดนัทนะคะ ชิ้นที่สามจะเป็นอันนี้นะ กล้วยไอบลูมนะคะ ชิ้นที่สี่จะเป็นอันนี้ Super Jumbo Strawberry นะคะ ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ห้าจะเป็นอันนี้ My Bone นะคะ นี่เลย ก็มาดูคำถามข้อแรกกันนะคะ เขาบอกว่า ชิ้นไหนแพงสุดนะคะ ของเราก็ น่าจะเป็นอันนี้ เอ้ยไม่ใช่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  อันนี้ค่ะ อันนี้อันนี้หกร้อยนะคะ ใช่ เป็นกล้วยดิบนะ slow มาก ชอบชิ้นนี้มากเพราะกลิ่นมันหอมมากเลยอะ
ต่อมานะคะ ข้อที่สาม ชิ้นไหนถูกสุดของเราน่าจะเป็นอันนี้แหละ เพราะว่าได้มาฟรีนะคะ พี่เฟย์ให้มารีวิวนะ สโลมาก อันนี้เป็นของแบรนด์น้องเมย์นะคะ ข้อสี่นะคะ ชิ้นไหนชอบสุดก็น่าจะเป็นตาดาเป็นสตรอเบอรี่อันนี้นะคะ มันน่ารักมากเลยสี นี่จะเป็นแท็กที่สำคัญมัน slow มากด้วย ดูนะ แล้วกลิ่นก็หอมสับปะรดมากอะ ดูความ slow oh my god ห้าชิ้นไหนเกลียดสุดไม่มีนะคะ ไม่มีเลยชอบทุกชิ้นนะคะ ขอข้ามนะคะ
หก
เลือกสกุชี่สีชมพูมาหนึ่งชิ้นก็เลือกมาเป็นอันนี้ละกันนะคะ อยู่ใกล้มือดีนะ เป็น English Bread รุ่นใหม่นะคะ อยากได้มานานมากเอาจริงอันเนี้ย slow อ่ะ แล้วมันเนื้อแน่นมากอ่ะ ชอบชอบ มีแพ็กเกจหรูหรามาก ชอบมากเลย
เจ็ดสกุชี่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ของเราในตอนนี้นะจะเป็นตัวนี้เลย มันใหญ่มากคือมันเต็มมือมากเป็นมิสเตอร์อุนจินะคะ ของแบรนด์พี่เฟย์กับน้องเมย์ แพ็กเกจอยู่ตรงนู่นนะคะ ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าเราตอนนี้กำลังบีบมันเลย ฟินมากชิ้นนี้ชอบโคตรๆเลยนะที่เก้าเอ้ยข้อที่แปดนะคะสกุชี่ที่ได้มาใหม่นะ ก็จะเป็นพวกนี้นะคะเพิ่งได้ใหม่วันนี้เลยนะ เป็นจริง ๆ มีอีกหลายชิ้นเลยนะคะ แต่ว่าขี้เกียจไปหยิบนะก็เอาอันนี้ก่อนละกัน นี่สโลด้วย
โอเคต่อมานะคะสกูชี่ที่ได้มาฟรีนะคะ หรือว่าที่ เอฟ ซี ให้นั่นแหละ เราก็เอาตรงนี้แหละนะคะ ที่ เอฟ ซี ให้ก็จะมีเป็นอันนี้แตงโมนะ อันแรกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ได้มาฟรีนะคะ ใช่ แล้วก็อันนี้ก็ได้มาฟรีได้จากกิจกรรมใน ไอ จี นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสกูชี่ที่
สุดท้าย
เอฟ ซี ให้แล้วชอบที่สุดของเราจะเป็นตาดา ชอบ Big Peach ที่สุดนะคะ เพราะว่า คือมันแบบ เราชอบพีชด้วยแหละจริงๆแล้ว แล้วมัน ชอบมากอะไม่รู้ทำไม อันนี้น้องไอมี่ให้ ขอบคุณนะคะค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสามแท็กในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ ท้ามาได้อีกนะคะ เราจะเลือกทำนะ ไม่ได้ทำทุกแท็กนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ ก็สำหรับคนที่เราจะท้าต่อนะคะ ท้าทุกคนที่ดูคลิปนี้หรือใครที่อยากทำก็สามารถทำได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย